วันเดียวนี้เราจะมาเล่น Terraria กันในรูปแบบบ้านใหญ่ยักษ์มโหฬาร อลังการงานสร้าง ตรงไหนวะ บั๊กอีกแล้ว บั๊ก โอเค ก็เป็นรูปแบบใหญ่อยู่ อันนี้บ้านก็ทำขึ้นไป แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย หลายอย่าง ที่คาบอยู่หน้าบ้าน อินโทรี่จะฟูอีกแล้ว อาโมสเตจู อาโม ไหนอาโม
เฟิร์สหน้าไปดิ หน้ามันนั่นเนี่ยเฟิร์ส
ไหนอาโมสเตจูอยู่ในนี้ปะ คราฟเอา อันนี้ไป อันนี้ไป อันนี้วาวกลับ อันนี้ก็ตีอันนี้ไป โอเค คราฟสิ่งนี้แบบ เดี๋ยววะ นี่ คราฟแบบรัวๆ ไม้เหลือ 23 อัน <laughs> เอาไหนไหนวะ นี่ ต้องวางไม้ไว้อย่างเยอะแยะมากเลย โอ้ยเหี้ย เอ้า ไม่ได้บอกคนนี้ ไม่ทันไม่พอ เฮ้ย เอาหมดเร็วจังเลย แบบก็พัฒนาไปเยอะพอสมควร ฮัลโหลเจดี หาชูริวเคนไหม ชูริวเคน ลิซ่าค่ะ ไลท์ซิตี้ราว ทำประตูไว้ดีกว่า ประตูหาประตูสิ นี่เอาไหนวะ เอ้ยยังไม่กดที่ครับ ครับไปแล้วอันนึง ของเต็มเลยเนี่ย เอากระโดดไม่ขึ้น โอเค คือละ ประตู เอาวางไม่ได้อีกอะ ตัวใหญ่ คนนี้ เอาวางประตูไม่ได้เฉย ตัววางประตูเออนี่วางได้แล้ว ที่ทอผ้าอะไรต่างๆ ล็อกเหรอวะไม่ได้ล็อก มันบั๊กเปล่า บั๊กเยอะจริงๆ ไปตัดไม้เหรอ ทำไมอัดเนียนจังวะ ต้องทำตัวห้องให้เสร็จสินะ ตัดไม้ดีกว่า โอ้เจ็บ เจ็บ จะหาต้นไม้จากไหนดีวะเนี่ย หาหลังบ้านก็ได้ หลังบ้านนี่น่าจะเหลืออยู่นะ โกรนเลยเอายังเหลือยังมี หลังบ้านนี่ไม่ค่อยได้สำรวจ มันนี่กระต่าย กระต่ายมันโกทูเปีย รู้สึกจะต้องทำประตูวางไว้ตรงนี้สัก เกินได้หรอวะ เอาที่ขุดหินมาขุดไม้จะบ้าจ้ะ เฮ้ย โอ้โหวางต้นไม้ เปลี่ยนแป๊บ ปูนเพิ่มมา27อัน ดีนะมันไม่ของพังเหมือนไหมครับ เฮ้ยทดสิ อันนี้ลงไปก็จะ ไม่ได้ กูมาทำไมก็ไม่รู้ลูกนัด ก็คนละส่วนกันเหรอวะ คนละส่วนเหรอเนี่ย ไม่รู้ ต้องหาไม้เพิ่มเยอะๆ เสียงธีมนี่มันใช้ทั้งเกมเลยหรือไงวะเนี่ย ฟังไปฟังมาคงเบื่อ เกมทั้งเกมนี่เป็นสี่เหลี่ยมหมด ดูดีๆ เพราะความเป็น 8D ต้องใช้สี่เหลี่ยมในการวาด ให้มันกลายเป็นสิ่งต่างๆ ที่ดูไม่ใช่คล้ายกับสี่เหลี่ยม ก็จริงๆมันก็สี่เหลี่ยมหมดแหละ ไว้ เอาหน่อไม้ เอา ทางมา ทอช ทำไมไม่ปักทอช ทำไมว่าทำไมไม่มืด ปักทอชนี่เอง เฮ้ย อะไรอีกวะ ฝาประตู ไม่ใช่ นี่ เราต้องใช้เยอะ ทำห้องนี้ให้เสร็จก่อน ห้อง NPC มันบอกลิซ่าต้องการที่จะอยู่ที่นี่ แต่ที่นี่กลายเป็นของตาแก่แล้ววะ ตาแก่ถั่ว มันขายของโหด ก็ไม่ได้โหดอะไรมาก เสร็จแล้ว โอเค ซอมบี้บุก อุ้ย เห็นมีปลาไปดี เกลียดกอบลินมากที่สุดเลยในเกมนี้ กอบลินเคยตีมาครั้งหนึ่ง โอ้ย แทบตาย ตายตั้งหลายรอบ โอ้ ขึ้นไปอีก ทอชแบบ วอลนี่มันไม่ใช่พื้นหลังนะเนี่ย คล้ายๆไม่ใช่พื้นหลัง โอเคหมดแล้ว ลงสิครับพี่น้อง อย่างไรวันเดีย แต่ก็คือทำไมมันหลอนจัง แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ซอมบี้เกิดมันจะไม่หมดเลย เยอะแยะ แล้วก็แมงสาบ แมงสาบเดินได้ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเร็วๆสิวะ นี่ต้องใช้เยอะจริงๆว่าจะสร้างให้มันเรียบๆเนี่ย เดี๋ยวมันเลยเลยแหละ เฮ้ยไอ้ซอง โอเค ลงไปข้างล่าง แล้วกล่อง
เฟิร์นนี้แม่ช่วยยายอยู่เหรอ
ครับกล่อง อีนางของพ่อที่ไหนได้ ไปครับกล่องสิไอ้กล่อง ไม่ใช่ iron bar ด้วยเหรอวะเรามี iron bar กี่อัน12 อันเนี่ย ใช้ iron ore บ้าง silver bar ใช้ iron ไม่ใช่ iron แต่เป็น silver เออ แป๊บหนึ่ง เสียงงานตรงไหนวะ
ใครให้เปิดไฟเนี่ย ใครเปิดไม่รู้
นี่4 ชั่วโมง มีแต่ silver โอ้จะคราฟกล่องสักหน่อย นี่ไว้ทำอะไรวะ seed ammo อะไรก็ได้4 critical 4% 4% critical ที่เป็นเกต damage 7มาเบ็ดเดียวจุดจุดจุดอ๋อ โหลด map อย่าเปิดที่สปาร์คนานมากเกินไป ไปเล่น อย่าออกจากเฮ้ย ไปฆ่าซอมบี้ดีกว่าไหมเนี่ย โอ้มันทะลุได้ปะ มันทะลุได้แต่มันทะลุไม่ได้ ทะลุได้แต่ทำ damage ไม่ได้ กอบลินมา
โอ้ยมีการบ้านอีกนะเนี่ย
กอบลินกอบลินบู รู้สึกจะเป็นธนู
เฟิร์สเขาได้ให้จดอะไรไหม
จด
เออก็ยังดีได้ไป
กอบลินมา โอ้ยนี่พังประตูพังมันเลยเนี่ย ปิดไปสัก ทางฐานก็ เดี๋ยวมีตัวเวทมาเนี่ยแหละเกลียดมาก นี่สู้กับกอบลินเร็วเร็วโอ้ย ไปอยู่บนไฟอีกนั่นไงไฟ กอบลินกวน กอบลินงู spawn point อยู่ตรงนี้เฉย ไอ้นักเวทมาแล้วไอ้นักเวท เกลียดมากที่สุดแล้วเวทอ่ะมันชอบยิงเนี่ย มาแล้วไอ้พวกเนี่ยยิงกันมันเลย ยิงกันมันดิ เอาตายแล้ว ยิงทีนึงมันก็จะว้าวทีนึงถ้ามันยิ่งโหดอ่ะ มันจะไปเองนะไอ้พวกเนี้ย จะหมดไม่ค่อยได้เขาก็ตายเล่น แล้วก็ตายเล่นซะเลยนะไม่ใช่ ถ้าจะให้ความมันก็คือข้ามเล่นนั่นแหละ เดี๋ยวกลับมา spawn point แล้ว เราต้องข้ามพวกมันที่อยู่ในบ้านเราให้ได้ก่อน ว่ามันจะบุกเข้ามาอีกหลายตัว หลายล้านเลย เข้ามาเถอะเพื่อน ปิดประตู ปิดค้างไว้มันห้ามไม่เข้า เข้าไม่ได้ไว้ไว้ เอาแล้วเราก็ออกไม่ได้ดิห่วย ห่วยห่วยห่วย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้เอ้ยฆ่าไปเลยวะ อะไรวะเนี่ย เราจะต้องออกไปจากที่นี่ อย่างเร่งด่วนเร็วๆว่าสุดต่อไปสุดต่อไป ไปบุกตรงนี้เธอถอย
เฟิร์น
อะไร แม่ช่วยยายอยู่นะ
เออ
โอเคเฮ้ยบุกนี่ข้ามได้แล้ว อุ้ยไอ้นักเวท อุ้ย ตัวจริงปะเนี่ยโอ้